VRPG FILM ภูมิใจเสนอ
ตืดเย่
เอ๊ะ
ตืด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 
เอ๊ะ
โอ้จะตกคอ ตืดตืดตืด
เอ๊ะ
อ๋อ
เอ้ย
เอ้ย
เอาไว้ระวัง
เออ โยกย่อไปเลย
อย่าเลยอย่าเลย
ตืดเออ
เออ เอ๊ะ
เฮ้ย หยิบกล้องขึ้นมาละอ่า
หันหน้ามาหากูเบย
โอ้ย
โอ้หวัดดี เออติดหวัดดี
หวัดดีอ้าวเต้นกันไหม
ติด เต้นอาโกโก้กันอยู่เหรอ
อืมเท่ดิ
มันจะมืดแล้วเนี่ยโอ้
รู้เสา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 
โอ้ย ความดำเขาสิง
รู้เสารู้เสา
เอ๊ะ
อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้เราอยู่ใน VRPG Studio นะครับ ตอนนี้เราออกกองมาที่แม่น้ำกันหมดเลยนะครับ อ่า สวัสดีทีมงานทุกคนนะครับ เปิดกล้องแล้วครับ
สวัสดี อ๋อสวัสดี
เอ้ยตรงเอ้ยตรงนี้เป็นอ่ะเอ้ย ตรงนี้คืออะไรครับ
น้ำรั่วช่วงนี้สึนามิเยอะ
ไม่ไม่อ๋อเกิดสงสัยเกิดเหตุการณ์สึนามินะครับทำให้เกิดการ
เออหลุด มาเต้นกันแล้ว
ทำให้เกิดการทรุดตัวนะครับผม
ครับบางอาจเรือก็จมได้นะ
อย่างนั้นเหรอ
อยากกระโดดเล่นได้ไหมครับรำคาญ เดินนิ่งๆได้ไหมครับ
อ๋อนิ่งๆได้ครับได้
เฮ้ยมันมันมืดแล้วครับมันมืดแล้วมืดแล้วกลับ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 เข้าไปแล้ว
ก่อนจ้ะ
มืดแล้วกินข้าวเร็ว
มืดแล้วเออ
หวังว่าพรุ่งนี้เรือคงแล่นไม่เจอเกาะนะครับ เราจะได้ถ่ายหนังกันสักทีนะครับผม ไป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 อ่าเอ้าคุณ
โอ้ย
เอ้ย คุณอเล็กครับอ่าคุณอเล็กตอนนี้คุณ
ช่วงช่วงนี้เขา
คุณอเล็กเขานอนอยู่นะครับ หลับใน
เขาก็หายเตาผิงครับเขาเลยไปยืน
คุณคุณอเล็กครับ คุณอเล็ก คุณครับ
ครับ
คุณเป็นคนดูแลเรือ คุณไปดูแลเรือไม่ใช่เหรอครับ โอเค
โอ้ยผมง่วงอย่ามายุ่งเมื่อคืนโดโดดูโดจินดึกอย่ามายุ่ง
อื้อหือ
ผมมาแล้วครับ ช่างมา
อ่าครับ เดี๋ยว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 
เวรได้แล้วครับ
เอ้ย อย่าปิดกล้องดิอย่าเปลืองเมม อย่าไปถ่ายทีตอนนู่นเลยเนาะ ไปเจอเกาะ โอเค โอเค
เออเจอของทีเว้ยเตือนเตือนเจอก่อนแล้วเว้ย เฮ้ยมึงตื่นแล้วแล้วทางมาเร็วดิเอ้ยเจอก่อนแล้วเนี่ยเร็วๆมึงอย่าไปสำรวจ
โอ้
เอาประตูหนีบหน้า
ทำไม
อะไรอะกอ
เอออะไรไหนอะเกาะอ๋อนั่นไงเกาะอู้
กอ โอ้
อุ้ยนั่นมัน
ก่อนมันเป็น
เกาะใช้เล่นเลยเออ
เดี๋ยวกินข้าวก่อน
อ้าวแล้วไอ้วีอ้าว
เจ๊เจ๊เกาะเกาะ
แล้วอ้าวแล้ว
ก็
อ้าวถามหน่อยแล้วไอ้วีไปไหนล่ะไอ้วีอ่ะ
อ๋อพี่วีพอดีพี่วีเขายังนอนอยู่เลยอ่ะเพราะว่าเมื่อคืนพี่วีเขาทำอะไรเยอะแยะเลยอ่ะ
ไอไอวีมันยังนอนหลับ
เขาเสาไว้หนักไปหน่อย
ถามแหนม อ๋อสงสัยเมื่อคืนสาวแหนมดึกเดี๋ยวขอไปปลุกก่อนนะเมื่อคืนสงสัยสาวแหนมดึก
ถ้าถ้าปลุกไม่ตื่นนิดเดี๋ยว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 ช่วยเดี๋ยวช่วยเอาตีนเอาตีนถีบไข่ให้
เอ้ยไอวีเดินเดินเดิน
เออเฮ้ยพวกเราพวกเรากลับมานอนกลับมานอนกลับมานอน
เอ้ย
นั่นไง
เฮ้ยพวกมึงถามจริงพวกมึงนี่ตั้งใจจะไปสำรวจเกาะกันจริงปะเนี่ย
ไม่จริง
โอ้โอเคเดี๋ยวกูไปคนเดียวก็ได้ปะ
ช่วงนี้ไข่
เขาไปเขาไปด้วยเขาไปด้วยเขาไปด้วย
มันหนาวไปหน่อยครับ
ไปนอนกับไอ้เบียร์มึงขี้เกียจมึงไปแล้ว
เฮ้ย
เออในที่สุดก็มาถึงสักทีโอ้ยไม่เช้ายังไม่กินเลยเลยกินนมก่อน อ่ะเฮ้ยเกาะก็สวยดีนะเนี่ย เออโอเคละไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เออ เฮ้ยทำอะไรเนี่ย เฮ้ยเกาะแห่งนี้มี นี่มัน นี่มันอะไร เฮ้ยนี่มันหลุมศพนี่หว่าเออเขียนว่า Don't go to Don't don't go to jungle is danger or enter เออแปลออกมาว่า อย่าเข้าไปในป่ามันมีอันตรายห้ามเข้าไปเด็ดขาด จริงเหรอวะ อย่างนี้มันต้องล่าพิสูจน์หน่อยละ เฮ้ยป้ายอะไรกำลังกละ เอ้ยเฮ้ยเหมือนลืมอะไรมาเว้ยอ๋ออ๋อกูรู้แล้วค้นกระเป๋าก่อน
มึงก็ลบหลู่กูเหรอ
เฮ้ย
มึงโดนตุยตูดแน่
เฮ้ยหมาไหนบ่นวะเหี้ยแม่งเสียงอย่างกะเกคุยแล้วขอดูไว้หน่อยวันที่โอเค ไป เอ้ยเฮ้ยแหล่งน้ำกำลังหิวน้ำอยู่ยังดีเลยไม่ได้พกน้ำมาด้วยนะ เฮ้ยเอ้ยเจอวัวด้วยฆ่าทิ้งก่อนอ๋อ น้ำน้ำจ๋า อ๋อ อ๋ออร่อย อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
มึงโดนกูแน่
โอ้ย เฮ้ยเป็นไฟอร่อยจุงอ๋อ
โอเคยังใช้ได้อยู่เว้ย อ้าว นี่นี่กี่โมงแล้วดูนาฬิกาหน่อย
สิบโมงแล้วครับ
แล้วไอ้เอ้ยได้ยินเสียงไอ้หมูตอนหกโมงไม่ใช่เหรอมันกลับมายังเนี่ย
ยัง
มันยังไม่กลับเลยมันเที่ยวกินน้ำเดี๋ยวก่อน
อืม เดี๋ยวไป
เนี่ยครับ
งั้นเดี๋ยวโอเค
เนี่ย มันยังอยู่เกาะนู่นอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคัดก่อนคัดเอ้ยโอเค โอ้ยแดดแรงเนาะ ต้องมาอยู่ที่
อืม
ดูดิ
ร่มๆเนี่ย
ดูดิเนี่ยวีดูดิผิวเรากับผิวเองอะดำทั้งคู่แล้วเนี่ย
เราขาวคนเดียวเราอยู่ที่ร่ม
เหรอ
เหรอเหรออย่างอย่างก็อย่างก็โดนเลยอ่ะก็โดนเทพทำโทษ
แต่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 เราอยู่อย่างเดียวนะว่าว่าว่ามีอยู่สองจุดที่
เฮ้ย
เอ้ยแต่เกาะนี้สวยนะเดี๋ยวถ่าย
เองดำ
ไอ
รูปไว้ก่อน หนึ่งสองสาม
อืม
แชะ
เฉเอ้ยถ่ายเราด้วย
ไอ้ไอ้สองคนยืนคู่กันยืนคู่กันยืนทุกคู่กันจะได้ถ่าย
ครับเรามาเที่ยวกันนะครับ
เอาเอาเอาไม่ต้องถ่ายแล้วไม่ต้องชมไม่ต้องถ่ายแล้วไปไป
วัน นี้
เฮ้ยแมวแกะแมวแกะไล่จับไล่จับ
เฮ้ยนี่มันเกาะอะไรวะเนี่ย
มาตามไอ้หมูกันดีกว่าไอ้หมูมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยรอด้วยมาคนละทางกันเนี่ยเราอะ
หมูอยู่ไหน
เอ้ย
หมูอยู่ไหนเจ้าไปฆ่าแล้วไปกิน
เฮ้ย
หมู
รู้สึก
หมูอยู่ไหน
แปลกๆนะ ป่านี่มันมืดเกินไปอ่ะ
หมูเอ้ย ป่านนี้มันมืดเกินไปก็ยังดีที่ผิวพวกเราจะไม่ดำยิ่งกว่าเดิม
ใช่
หมูห
<laughs>
มูอยู่ไหน
นี่มันแมวนี่นะ
เฮ้ยนี่หมูปะวะน่ะวิ่งไปจะแก้แมวอะหมูปะวะโดนสับ
<laughs>
<laughs>
โอ้ยตลกแล้วต้องรีบตามหาหมูแล้ว
เฮ้ยทางนี้พี่วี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  ท่านวีครับ
ฮะ
อุ้ย
ทางนี้ครับลองมาทางนี้ดูครับลอง
เฮ้ยเจอไอ้หมูแล้วเจอไอ้หมูแล้วหมู หมูเอาหมูหมูติด <laughs> หมูเอา
อ้าวอ้าวเออคนละหมู
หมูกันว่า
ไอ้หมู ติดติดโอเค
พี่มีเวลามาขับแล้วต้องหาหมู
เออไอ้หมูหายอะเดี๋ยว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 
เฮ้ย
โอเค
วีตรงนั้นตรงนั้นมีบ่อน้ำด้วย
เฮ้ยน้ำมันดาบนี่นะ
เฮ้ยดาบเฮ้ยดาบไอ้หมู
นั่นมันเต่า นี่
เฮ้ยเก็บ
เข้าไปเก็บก่อน
เฮ้ย
อืม
นั่นใครอ่ะ
น้ำลึกป่าวะเนี่ยเอ้ย
เอ้ย
เพื่อนของมึงอะมันลบหลู่ที่ของกู มึงเพื่อนมึงใช่ไหมได้เอาพวกมึงอะตายกันให้หมด
เอ้ยมาแล้ว
ไอ้เด็ก
ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว อ๋อ
เฮ้ยเรือเราอะทำไมไม่ได้วะ
อ๋อ เรือของเรา เรือของเรา
เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้
เรือเรากลายเป็นเรือไททานิกไปแล้วมันล่ม
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้
ภาวะแบบนี้ยังมาเล่นมุกอีกนะตู
เอ้ยอะไรวะเฮ้ย ใครมาทำเลยเนี่ย
มันเป็นประติมากรรมครั้งใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วตัวอะไรมันว่ายน้ำอยู่ในนั้นวะอ้าววัวโอ้
ไอ้ โอ้ย
เฮ้ยลูกธนูใครอะ
เฮ้ย
ว่ามึงจะหนีไปไหน
เฮ้ย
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 เดี๋ยวมาจากป่า
เฮ้ยยายยาเข้ามา
เอ้ย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย โอ้ยเฮ้ยลงลง
เฮ้ย
ลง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 
อุ้ย กระสุนเออ
โอ้ยใครโดนใครโดนยิงกระสุนใคร
เราเราโดน
เออ หายใจไม่ออก
เราเลือดละ
จะหนีไปไหนยังไง
นี่มันในน้ำ
โอ้ยมันมาแล้วมาแล้วเอื้อ
โอ้ ที่ด้วย
โอ้ยมาแล้วลงแล้ว
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เอื้อ เอื้อเอื้อ
เฮ้ย
เฮ้ยไอวีลุกไอสัตว์ลุกตัวมึงหนักชิบ
พี่เป็นอะไรเปล่า
ลุกลุกลุกดึงดึง
หายเลยมึง
โอ้ย
ดึงดึงเออ
แดกอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ยเอา เอาหมู ยังไม่ตายอีกเหรอ
ยังไม่ตายไอ้เหี้ยลูกบาลโคตรโง่เลยควายเอ้ย
ไหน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 
มึงแกล้งตายมาเลยเชื่อกูเลย
ไหนลองเล่าเรื่องให้ฟังหน่อยคร่าวๆหน่อยดิ
คือตอนนั้นคือตอนนั้นเว้ยกูสำรวจเกาะใช่ปะกูก็เสียสันหลังยาทีนี้กูมาเจอบ่อน้ำกูแดกน้ำอยู่ก็มีตัวเหี้ยอะไรไม่รู้มาต่อยมากระทืบหลังกูอะกูตกน้ำแล้วกูก็แกล้งตายลอยแพเว้ย แม่งก็โง่เชื่อกูเว้ยแล้วก็มาเขียนสมุดโน้ตลงโน้ตแล้วก็บินหนีไปกู กลางกูเลยไปรักษาตัวอยู่ในป่าน่ะแม่งหากูไม่เจอแล้ว
เออว่ะเออแต่ Herobrine เอ้ยแล้วแล้วมันมันชื่ออะไรตกลงมันชื่อ Herobrine เปล่าวะเห็นเคยอ่านหนังสืออยู่
เออผมก็เคยอ่าน
ใช่เป็นวิสาตำนาน ก็ว่าอยู่เกาะนี่มันแปลก
จำไม่ได้หรอนินิทานน่ะนิทานที่เล่าให้ฟังก่อนนอนน่ะ เรื่องฮีโร่บายอ่ะที่มันมีหนูน้อยคนหนึ่งใส่หมวกสีเขียวอ่ะที่เขาไปเดินในป่า
ๆเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่องนั่นมันนั่นมันนั่นมันหนูน้อยหมวกเขียว
อ้าวเหรอ <laughs> หนูน้อยหนูน้อยหำเขียว
เอ้ยเอ็งอย่างนึงนะเว้ยที่กูรอดมาได้ความจริงมันกูเกือบตายแล้วแต่กูอย่าลืมดิว่ากูเป็นอะไรมาก่อน
ไม่ใช่ นะ
กูเป็นนักปรุงยามาก่อนนะมึง
เป็นคนมึงเป็นคนมาก่อน
ตอนนี้เป็นควาย
เออเออเอออันนั้นอยู่
เด็กมาก่อน
<laughs> เป็นคนมาก่อนแต่ตอนนี้เป็นควาย
อย่าลืมดิว่ากูเคยเป็นนักว่ากูเป็นนักปรุงยามาก่อนกูเป็นหมออ่ะอ่ะเอา
อ๋อ
มึงไม่ได้เป็นหมอมึงเป็นจอมเวท
นี่ไปยาไว้ลำ
เอาพอพอเหอะแต่ว่าเอาแล้วเรื่องเรือจะเอาไงเนี่ยเรือมันเละแล้วเนี่ย
จะกลับยังไงวะเนี่ย
ไม่เป็นไร
เออแล้วจะกลับยังไง
สร้างเรือใหม่ได้เลยสร้างเรือใหม่
ทำแพ้ไง
เฮ้ยไม่ไม่ไม่แต่ว่ามันมันไม่ก็คือไปวิเคราะห์มาแล้วมันไกลอ่ะมันไกลตั้งกี่กี่หมื่นพันกิโลอะพัน
มึงก็ตั้งแพเลย
เราต้อง
สองร้อยกิโลอะ
งั้นเราต้องอยู่เกาะนี้สิ
ไม่แล้วแล้วจะไปยังไงล่ะโทรศัพท์ใครมีบ้าง
ไม่มี
เฮ้ย
เออ
พี่วีผมมีโทรศัพท์
เอ้ยมีเอ้ยกูมี เอ้ยกูก็มีกูก็มีรถของกูไฮเทคสุดแล้วเดี๋ยวมึงเอาไปเลย เอาไปใช้เลย
เฮ้ยพี่วีผมก็มีผมก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตรวจสอบก่อนเฮ้ยพี่วีที่นี่ไม่มีคลื่นว่ะ
มันไม่มีดิเดี๋ยวอยู่ข้างๆทะเลอย่าขึ้นเข้ามาเนี่ย
ไม่ใช่มันถึงคลื่นสัญญาณ
อ๋อ
อ่ะเวยอันนี้เป็นอันนี้อันนี้มันโทรศัพท์ระหว่างดาวเทียม
ไม่มีอ่ะ
ไปซื้อมาตั้งแต่ของถม
ฮัลโหลครับฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
มึงหลอกกูปะเนี่ย ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
ครับ
งั้นเดี๋ยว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 งั้นเราไปก่อกองไฟในป่ากันก่อน
เอ้ย
เฮ้ยเรา
เอ้ยเปล่าเปล่าเปล่ากูลืมไปมึงใส่ดิส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะเช้าแล้ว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 
ไม่ต้องกลัว Herobrine แล้วจะเช้าแล้วความเป็นไทย
โอเคดีแล้วเช้าอะ
เอ้ย มึงไม่ต้องกลัวอะไรหรอก เมื่อเมื่อเช้ากูก็โดน Herobrine ตีอะอย่าลืมดิ
เฮ้ย
เออว่ะแต่
แสดงว่ายังอันตรายดิ
แต่รู้สึกว่า Herobrine damage มันน้อยมากเลยนะตีแป๊บเดียวไม่เห็นตายเลย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเหมือนเห็นคนใส่เสื้อเขียวๆอยู่ข้างบนเออช่างมันเถอะรีบมาหาสร้างรีบมาสร้างบ้านอยู่กันก่อน
เออ เอาแป๊บนึงนะอุ้ยกล้องมีแล้ววะเฮ้ยกล้องเสียป่ะวะเนี่ยมันจมน้ำไปหลายรอบแล้วเนี่ยแต่ดีนะใส่กล่องใส่กล่องพลาสติกอยู่อะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวกู้ภัยคงจะมา อืม
เออ โอเคงั้นงั้นเราไปนะพระอาทิตย์ขึ้นซะแล้วเฮ้ยดาบใครวะเฮ้ยดาบ
ไป ไปฆ่าตูดกันเลยไปฆ่าตูดกันเลย
เฮ้ยหมูดาบดาบหมูเปล่า
เอ่ออืมไม่นั่นไม่ใช่ของเราแล้วเนี่ย
เอาแล้ว
นี่ไงของนายอ่ะของนายอยู่นี่
เอา
ของของเราอันนี้ของ
อย่ามาตะแกะ
เอ้ย
เราอันนี้อัน
เนาะ
เอ้ยแต่เอ้ย
นั้นเป็นดาบปลอม
เฮ้ยหมูหมูแล้วมันมันแล้วไอ้ที่มันพูดพูดที่มันสงสัยว่าอะไรวะมันบอกว่ามีคนไปลบหลู่มันอะ
เอ้า ก็คือตอนนั้นเว้ยกูไปกูไปยังไงกูไปเด้าลงศพอะเห็นปะตรงนั้นอะ
ฮะมึง
เอาเหรอ
ฮะมึงเด้าเลยเหรอ
กูไปเด้าลงศพอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
เข้าใจปะ
ทำได้ไงวะ
เฮ้ยอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกนะว่านี่มึงทำอนาจารกันลงศพได้ด้วย
นี่ศพฮีโร่บายใช่ไหม
ไม่เดาเด้า
มาเดี๋ยวกูตุ๋ยด้วย
เออเออว่ะได้ใช่เว้ย
เฮ้ยอย่าไปลบหลู่อย่ามันอย่ามันอะ
เฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ย
เฮ้ย อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
อุ้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ศพหาย
เฮ้ย
แสดงว่า
นี่ไงถึงได้ร้องหุยไม่มีหาอะไรเลย
ถ้ามันเถอะเป็นโลงศพให้พี่แกเขาก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเราเป็นโลงศพให้พี่แก
เอ้ยแป๊บนึงตอนแรกที่มึงเข้ามามึงลืมเออเอา มึงปิดให้เขาเหรอมึงลืมแล้วเปล่า กูเห็นว่าไม่ที่กูอ่านหนังสือกูเคยอ่านเรื่องหนึ่งเว้ยมันบอกว่ามันจะมีกรอบรูปร่างประมาณเนี้ย เคยมีครอบครัวหนึ่งมาอยู่เว้ยและตายกันยกครอบครัว
เฮ้ย
มาอะไรตายวะ
พี่วีอย่าบอกพี่วีอย่าบอกนะว่าสามคนนี้คือครอบครัวในครอบครัวของไอฮีโร่บาย
ไม่มันแล้ว
เนี่ย
ไม่ได้อะไรตัว
มันก็แล้วเข้าใจว่าตายแล้วหาคนมาแทนที่อ่ะแบบเป็นที่เฝ้าอ่ะ
ตัวตายตัวแทน
สามคนเออตายตัวแทนอะเอาไงวะ แล้ว
เฮ้ย
ฮัลโหล
ปลาใครเล่น
อืมตัวทายตัวแทนเอาไงดีวะ
เอ่อ
ไม่รู้รู้อย่างเดียวว่าตะกี้ปลาไข่ไปแล้วสี่ฟองไม่เกิดสักตัวเลย
เฮ้ย ไอบีสัมผัสได้ว่ะ
สัมผัสได้ว่าตูดมึงกำลังเย็นเย็นใช่ป่ะ
เปล่า มองเข้าไปข้างบน บนฟ้า
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไม
เอ้าหายไปไหนวะ
โอ้ช่างมันเถอะช่างมันเถอะไปแล้วไปแล้วงั้นไปรีบเข้าป่าไปอะไรไปก่อกองไฟหาอะไรกินเถอะตอนนี้
ทำไม
เดี๋ยวเราไปหาผลไม้เอง
หิวแล้ว